เห็นโดยไม่เอาตัวเข้าไปจับ คือ ฝึกรู้ตามจริงแบบว่างจากตัวตน ถ้าคุณเห็นรถของตัวเองถูกทุบ แล้วจินตนาการว่ามันไม่ใช่รถของฉัน แล้วลองสังเกตใจดูว่าเกิดอะไรขึ้น หากใจไม่สะเทือน แปลว่าคุณได้สัมผัสการเห็นโดยไม่มีตัวเราเข้าไปจับ ซึ่งเป็นหัวใจของการปฏิบัติธรรมตามแนวทางพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอนัตตลักขณสูตรว่า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ไม่ใช่ของเรา นั่นหมายถึงไม่ใช่แค่รถเท่านั้นที่ไม่ใช่ของเรา แม้แต่ร่างกาย ความรู้สึก ความจำ ความคิด หรือแม้แต่การรับรู้ก็ไม่ใช่ของเราด้วย ถ้าเรายังเข้าไปยึดว่ามันคือฉันหรือของฉัน ทุกครั้งที่มันเสื่อมเราก็จะทุบ แต่หากเราฝึกให้จิตเห็นอย่างที่มันเป็น เช่นเดียวกับการเห็นรถโดนทุบ โดยไม่คิดว่าเป็นของเรา ใจจะวางเฉย ไม่หวั่นไหว เพราะไม่มีอัตตาเข้าไปแทรก นี่แหละคือสุญญตาหรือความว่างที่แท้จริง ว่างจากตัวเรา ว่างจากของเรา และนี่คือจุดเริ่มต้นของวิปัสสนา การเห็นตามจริง โดยไม่มีผู้เห็น ไม่มีผู้รับ ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง เพียงความจริงที่เกิดขึ้น และดับไปโดยไม่มีเจ้าของ เมื่อจิตไม่เข้าไปยึดรถเป็นของตน ใจก็ไม่เจ็บเมื่อรถเสีย เมื่อจิตไม่เข้าไปยึดขันธ์ห้าเป็นของตน ใจก็ไม่ทุกข์เมื่อมันเสื่อม การฝึกเช่นนี้ไม่ใช่การเพิกเฉยต่อโลก แต่คือการตื่นจากภาพลวงของความเป็นเราที่ผูกพันอยู่กับทุกสิ่ง นี่คือทางออกจากวัฏสงสาร ไม่ใช่หนีโลก แต่รู้โลกโดยไม่หลงเป็นใครในโลกนั้น